สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมาพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวให้เด็กๆ ไปหยิบขึ้นมาพร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะ แล้วเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ไปแล้ว เด็กๆต้องจำได้แน่ๆเลยว่าอาหารที่มีประโยชน์นั้นมีอะไรบ้าง เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะคะอ๋อ มีข้าว เนื้อสัตว์ อะไรอีกนะคะ ผัก ผลไม้ อะไรอีกนะคะ นมใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์ค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆหยิบขึ้นมาหรือยังคะ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยค่ะ เปิดเลยนะคะ เด็กๆเปิดมาค่ะ หน้านี้ค่ะ เด็กๆเปิดหน้านี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์ไปแล้ว ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์กันค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ให้เด็กๆนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟังก่อน เอ๊ะ ดูภาพก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆดูภาพนะคะ จะมีเด็กผู้ชาย โอ้โห มีอาหารที่มีประโยชน์ อยู่บนโต๊ะตรงหน้าของเด็กผู้ชายคนนี้เยอะแยะไปหมดเลย เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะคะ เอ๊ะ มีข้าวผัด มีต้มจืด มีแตงโม มีน้ำสะอาด แล้วก็มีนมใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็จะมีภาพต่างๆอยู่ข้างๆรูปภาพของเด็กผู้ชายให้เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ทีนี้มาฟังโจทย์ค่ะ ว่าจะให้ทำอะไร เอาละค่ะ ฟังนะคะ ลากเส้น โยงภาพอาหารที่เด็กรับประทานกับภาพอาหารให้สัมพันธ์กัน เอาละค่ะ เริ่มเลยนะคะเด็กๆ โยงเลยนะคะอันนี้คือภาพอะไรนะคะ ภาพนมใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆจับดินสอนะคะ จุดตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย แล้วก็ลากไปหาภาพ ในช่องภาพสี่เหลี่ยมนี้ นี่ภาพนมตรงนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพอะไรคะ ข้าวผัดใช่ไหมคะเด็กๆลากไปเลยค่ะ ข้าวผัดอยู่ตรงไหนนะ ก็ให้เด็กๆลากไปหาข้าวผัดในภาพที่กำหนดเลยต่อจากนั้นไปให้เด็กๆสังเกตดูภาพนะคะ แล้วเด็กๆทำต่อให้เสร็จนะคะ เอาละหน้านี้ให้เด็กๆไปทำต่อให้เสร็จคุณครูจะพาเด็กๆไปทำอีกหน้าหนึ่งค่ะ เปิดมาอีกหน้านะคะ หน้านี้เขาจะถามว่าอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะเอามาดูภาพกันก่อนนะคะภาพแรกจะเป็นภาพตะกร้าผลไม้ ภาพที่สองจะเป็นภาพน้ำอัดลม ภาพที่สามตรงนี้นะคะชี้ตามพร้อมคุณครูนะคะเป็นภาพลูกอมลูกกวาดสีสันต่างๆแล้วก็อีกภาพค่ะเป็นภาพข้าวผัดกุ้งนะคะเด็กๆเอาละค่ะมาดูกันว่าในแบบฝึกหัด เขาให้เด็กๆทำอะไรมาอ่านโจทย์กันค่ะเขียนวงกลมล้อมรอบภาพอาหารที่มีประโยชน์เมื่อกี้เด็กๆดูรูปภาพไปแล้วอาหารอะไรที่มีประโยชน์คะเด็กๆบอกครูหยงมาหน่อยได้ไหมคะ อ๋อมีเด็กบอกมา ว่ามีผลไม้เอาละค่ะให้เด็กๆนะคะวงกลมล้อมรอบภาพที่อาหารที่มีประโยชน์เลยค่ะ วงกลมต่อเลยนะคะเอาละค่ะทีนี้ให้เด็กๆมาดูภาพนะคะว่ามีภาพอาหารอะไรบ้างที่มีประโยชน์ก็ให้วงกลมมาเลยค่ะให้เด็กๆนะคะไปทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะทำต่อให้เสร็จเลยแล้วก็อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูหยงใต้คลิปดูด้วยนะคะ อันนี้คุณครูต้องลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ